การหาอัตราส่วนที่เท่ากัน เริ่มต้นเราต้องเข้าใจก่อนว่าเลข เศษส่วน หรือการหาร เลขทศนิยม หรืออัตราส่วน ทั้งหมดเนี่ย เป็นเรื่องเดียวกัน เหมือนกัน ตัวอย่างเช่นเศษส่วน พูดถึงเศษส่วนนะ เศษหนึ่งส่วนสอง ก็จะมีค่าเท่ากับ หนึ่งหารสอง มีค่าเท่ากับ ทศนิยมคือ ศูนย์จุดห้า หรือจะเป็นอัตราส่วน หนึ่งต่อสอง แบบนี้ เพราะฉะนั้นเราจะเขียนกลับไปกลับมาในรูปพวกนี้ได้เลย เพราะว่ามันจะเป็นค่าเดียวกันทั้งหมด ทีนี้เรามาหาการทำอัตราส่วนที่เท่ากัน แต่จะไม่ใช้วิธีหารหรือคูณ เราจะใช้วิธีย้ายข้างสมการ ยกตัวอย่าง ข้อหนึ่ง โจทย์ให้มาคือหก ต่อสาม จะมีค่าเท่ากับ สามสิบ ต่อ อะไร จากที่บอกว่าพวกนี้คือ เหมือนกันหมดเราก็จะแปลง หกต่อสามเราก็จะเขียนใหม่เป็นหก ส่วนสาม เท่ากับ สามสิบส่วน สี่เหลี่ยม แล้วเราก็ย้ายข้างสมการ จากสี่เหลี่ยม ฝั่งนี้เป็นหารเราจะย้ายไปฝั่งนี้ ก็จะเป็นหกส่วนสามคูณกับ สี่เหลี่ยม หรือจะเป็นสี่เหลี่ยมคูณหกส่วนสามก็มีค่าเท่ากัน ตามกฎการสลับที่ของการคูณ เท่ากับ สามสิบ สามสิบก็คือตัวนี้ยกมาเลย เสร็จแล้วทำยังไงต่อ สาม อยู่ฝั่งนี้เป็นหาร เราย้ายไปฝั่งนี้ ก็ต้องเปลี่ยนจากหารเป็นคูณ เพราะฉะนั้นสามย้ายไปแล้วก็ไม่มีสามแล้วฝั่งนี้ก็จะเหลือหกคูณ สี่เหลี่ยมเท่ากับ สามสิบ สามจากหารสามย้ายมาฝั่งนี้เป็นคูณสาม ทำไงต่อให้เหลือสี่เหลี่ยมตัวเดียว ก็เอาหกฝั่งนี้ ย้ายตามไป แต่หกอยู่ฝั่งนี้ มันเป็น หกอ่านี้ หกคูณสี่เหลี่ยม หรือ สี่เหลี่ยมคูณหก มีค่าเท่ากัน ตามกฎการสลับที่ของการคูณ เพราะฉะนั้น หกคูณสี่เหลี่ยม หกคูณสี่เหลี่ยมก็คือสี่เหลี่ยมคูณหก คูณหกพอย้ายข้าง ไปอีกข้างหนึ่ง ของเครื่องหมายเท่ากับ มันก็จะต้องเปลี่ยนจากคูณเป็นหาร เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เลยกลายเป็นสี่เหลี่ยมเท่ากับ สามสิบ คูณ สาม แล้วก็หารด้วย หก ได้คำตอบเท่าไหร่ก็คือ ก็คือค่าของสี่เหลี่ยมนั่นเอง จบข้อหนึ่ง อ่าอีกข้อหนึ่ง ข้อเก้าแล้วกัน อ่ามาข้อเก้าไม่เอาดีกว่า ข้อห้าข้อห้า ข้อห้า สิบแปด ต่อ สี่เหลี่ยมมีค่าเท่ากับ หก ต่อห้า เรามาเขียนใหม่เป็นสิบแปดส่วนด้วยสี่เหลี่ยม เท่ากับหก ส่วนห้า ย้ายข้างไปเลย ย้ายสี่เหลี่ยมไปฝั่งนู้นก่อน สิบแปดเท่ากับ หกส่วนห้า คูณสี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยมจากอยู่ข้างล่างก็คือ อ่า สิบแปด สิบแปดส่วนสี่เหลี่ยม ก็จะมีค่าเท่ากับสิบแปดหาร สี่เหลี่ยมเพราะฉะนั้น เวลาอยู่ฝั่งนี้ หารสี่เหลี่ยม หารสี่เหลี่ยมพอย้ายข้างไปก็ต้องเปลี่ยนเป็นคูณ ตามกฎการสลับข้าง ย้ายย้ายข้างสมการ ทีนี้ ทางฝั่งนี้ทำยังไง ฝั่งนี้ก็จะกลายเป็น ย้ายตัวนี้ไป ย้ายห้า ไปฝั่งนี้แทน จะเป็นจากหารห้าก็จะเป็นสิบแปด คูณห้าเท่ากับหกคูณ สี่เหลี่ยม ทีนี้เราทำให้ สี่เหลี่ยม เหลืออยู่แต่สี่เหลี่ยมตัวเดียวก็คือ ย้ายหกไป ไปฝั่งนี้อีกตัวหนึ่ง ก็จะได้เป็นสิบแปดคูณห้า หารหก เพราะฝั่งนี้เป็นหกคูณสี่เหลี่ยมหรือสี่เหลี่ยมคูณหกมีค่าเท่ากันพอย้ายไปจากคูณก็กลายเป็นหาร ก็กลายเป็นสิบแปดคูณห้าหารหก ก็จะได้สี่เหลี่ยม คำตอบก็ได้แล้วก็สี่เหลี่ยมก็เท่ากับ สิบแปดคูณห้าหารหกนั่นเอง เท่ากับเท่าไหร่ ไม่รู้